ตั้งเดียวสองขวดก็มี
โอ้ครับผมสวัสดีครับมาอีกแล้วนะครับ
จ้า
ธนภัทรเจริญฟาร์มรายการตำบลหนองแวงโสภาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นวันนี้มาสนามงัวบ้านชาดนะครับ มาเมืองมิมนะครับ ขายสดๆคั้นสดๆนะครับแท้แน่นอน
ติดต่อได้
ขวดละสามร้อยนะครับ ติดต่อได้นะครับ ติดต่อได้ช่วงนี้เพิ่นมาขายอยู่เอ่อ สนามงัวบ้านชาดใหญ่นะครับอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ ช่วงนี้สาม ขวดละสามร้อยนะครับขวดละสามร้อย ก็สิมาในช่วงนี้แหละครับมิม หนามิมนี่แหละครับ ที่เพิ่นมาเนี่ยนะตอนนี้ผมก็สั่งไปสองขวดแล้วนะครับสามปีสี่ปีที่แล้วผม เคยมาซื้อไปแล้วนะครับ คลิปไล่คลิปตาโดนๆนะผมลงคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อหนึงนะครับ ปีนี้ผมก็เลยมาซื้อนะครับ ตอนนี้ แล้วก็มาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้วันที่เออมื้อนี้ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่มีนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อืมครับ อ่า อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับบ่อยากบอกว่าอยู่เทิงรถนู่นมีเป็นตันนะครับอยู่เทิงรถเดี๋ยวผมย่างไปเบิ่งอยู่เทิงรถให้นะครับ นี่นะครับ มาฮอดรถเราแล้วนะครับเนี่ย เป็นตันนะครับ เนี่ย มักแท้กะแท้นะครับ เนี่ยผู้ใดอยากได้แบบใดครับมาเบิ่งเอาเนี่ย เกิดมาก็บ่เคยเห็นหลายปานนี้ดอกครับนี่เบิ่ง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 พี่น้องพี่น้องข่อยเบิ่งเอาเบิ่งเอา เป็นหั่งกะขายเนาะครับ เป็นขวดกะขายหั่งกะขายตีราคาเลยด่างกะมีว่าสนใจยังไงช่วงนี้กะเพิ่นกะสิมาทุกนัดวัน อ่าตลาดงัวอำเภอพลบ้านชาดใหญ่ทุกวันอาทิตย์เนาะครับอ่าตอนนี้ผมก็สั่งไว้แล้วนะครับ พอดีเลยย่างมาถ่ายอยู่รถให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวเฮาไปเบิ่ง อยู่หม่องที่เพิ่นคั้น ขายตลอดนะครับอันเฮาเดินไปไปไสแน่ครับเนี่ย ขายอยู่ไสแน่
แถวตลาดนัดทุกตลาดนัดนะครับ
อ่าจากจากนี้เราเขาจะไปไสเนี่ยครับ
ไป
ชนบทก็ไปแต่
ไปหมด
อ๋อตลาดนัดงัวชนบทก็ไปนะครับ เมืองพลชนบทแล้วก็อยู่ไสอีกครับมาที่นี่
บ้านหัน
บ้านหันอ๋อบ้านหันอ่าสารคามเนาะครับ
ครับ
โอ้ผู้ใดอยู่ใกล้ก็อ่าซื้อเอาเนาะครับอ่าเพื่อ อ่าเขาอีหยังก็เขาเอิ้นไหม อ่าสมาชิกที่รับชมช่องผมเนาะครับเพราะว่าส่วนมากเพิ่นสิฮู้จักแค่เฉพาะนายฮ้อยเนาะครับเพิ่นเอามาขายตลาดงัวเนาะอ่าอันนี้บอกก่อนเนาะครับว่าอาจสิบ่ได้ไอ้กระจายออกไปทางนอกเนาะครับก็สิรู้แค่นำนายฮ้อย อันนี้ผมก็ถามนายฮ้อยอยู่บ้านเนี่ยครับว่าเพิ่นมาขายไปเพิ่นว่าเพิ่นมาแล้วว่าซั่นว่าเห็นเห็นตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วอันนี้อาทิตย์ที่สองครับเนี่ยเพิ่นเพิ่นมาเนี่ยผมก็เลยนำมาซื้อเนาะครับเนี่ยว่าผมเคยซื้อไปแล้วประมาณสามหรือว่าสี่ปีที่แล้วนะครับผมถ่ายคลิปลงอยู่ ตอนนั้นรุ่นชนิดที่แบบว่า หั่งเดียวเลยสองขวดเลยเนาะครับตอนนั้นที่ผมมาเนี่ยนะครับ ผมซื้อลงไปนะครับโอเคครับเดี๋ยวเขาไปเบิ้งอ่าอยู่หม่องเพิ่นคั้นน้ำต่อนะครับ ครับก็มาต่ออยู่หม่องที่เพิ่นคั้นน้ำนะครับ ส่วนมากที่อ่าสิรู้จักก็เฉพาะอ่านายฮ้อยนะครับกับคนที่มาเที่ยวตลาดงัวนะครับ ส่วนคนที่ ผู้เพิ่นอยากได้น้ำมิมแท้อีหลีเพิ่นก็บ่รู้เนาะครับว่ามันมีขายอยู่จั่งซี้เนาะครับเพิ่นก็อยู่บ้านเนาะอ่า คนที่เพิ่นเป็นนายฮ้อยเพิ่นอิหยังเพิ่นมาเห็นจั่งซี้เพิ่นก็รู้อยู่เนาะครับว่ามันแท้คือจั่งผมน่ะบ่แม่นนายฮ้อยเนาะครับแต่ผม มาเห็นผมก็มาถ่ายให้เบิ่งจั่งซี้แหละครับเนี่ย เพราะผมเคยมาซื้อแล้วนะครับ
หมูนี่ขวดขวดจะได้ครับเนี่ย
สามร้อยค่ะ
ตอนนี้เป็นขายอยู่สามร้อยนะครับคั้นสดๆนะครับอยากได้อยากได้อันไหนเรียกเอาเลยนะครับเพิ่นคั้นให้สดเลยนะครับ
เก้าบาทที่ใส่ละลูกวันนี้ก็เหมือนแล้วเก้าบาทเอานี่ห้าสิบไปเหนียว
อ๋อดังมันยังสั่นขายจังไดเที่ยวไป
อันดังเพิ่นเอาไปน้ำแม่จ้ะ
โอ้ให้เพิ่น
ดังให้ผู้คนจ้ะ
เอาเอาวะ ผมเอาให้เลยผมบ่เอาดังเอาผมให้เลยครับ
เท่าใดล่ะค่ะ
บ่บ่เอาดอกบ่เอาเอาครับบ่เอาบ่เอาให้เพิ่นเลยครับเออเราจะจะนับก่อนครับ
โอ้ขอบคุณหลายๆกัน เออ
ครับครับเอาเลย
โอ้ยแม่ขอบคุณหลายๆเด้อหลานขอบคุณหลาย
ครับผมครับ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 
เป็นหัวน้ำก็สิให้ดังให้พร้อม
ครับนี่นะครับของแท้นะครับเนี่ย
ๆของแท้อีหลี เออของแท้พี่น้อง
รับประกันของแท้นะครับ
หัวถึงทราย
โอเคครับผู้ใดได้นี่นะครับ